เอาละครับได้เวลาเก็บแล้วครับโอ้โหเอามาได้ไหมครับไอ้เซนฟิงครับ มาได้บ่มาได้บ่โอ้โหยกขึ้นได้ไหมเอา ดูนะครับ สองไม้ครับ สองไม้ครับ เรามากี่โมงครับสองโมงเนาะ อันกันนะลองทำเนาะ โอ้โหถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับกับน้ำบ่มขุนเดชนะครับ ดูครับ อือหืออะไรตัวนะ
ได้แบบ มีปลาบูด้วย
โอ้โห โอ้โหไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับน้ำบ่มขุนเดชนะครับอ่างเก็บน้ำหนองผำนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ มาบ่ายสองนะครับ สองเหยื่อนะครับได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ หลุดไปหนึ่งตัวนะครับปลาในครับ หลุดไปอีกหนึ่งนะครับนี่ครับผลงานนะครับ อือหือมันไหมมันไหม
มันมัน
ปลาบูไปทำอะไรครับปลาบู
น่าจะเอาไปนึ่งครับ
โอ้เป็นหนึ่งแล้วครับ
อุ้ย ดีดครับดีด
สวยงามครับกับระบุมขุนเดชนะครับ